ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey นะครับ Honda Accord จี แปด นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ที ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการ Start นะครับเหยียบชิปเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะ Start ติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ กรณีที่เราเดินห่างออกจากตัวรถในระยะที่รีโมททำงานนะครับ สามถึงห้า เมตรนะครับ รถก็จะล็อกอัตโนมัติ มีสัญญาณไฟกระพริบหนึ่งครั้งและมีเสียงตอบรับนะครับ เดินเข้ามาใกล้จะมีสัญญาณไฟตอบรับมาสองครั้งนะครับ จะไม่มีสัญญาณเสียงนะครับ ในฟังก์ชัน พี เค อี นะครับ สั่งล็อก manual นะครับ ล็อกนะครับ จะมีเสียงตอบรับหนึ่งครั้งนะครับ สั่งคลายล็อก ด้วยระบบรีโมทนะครับ มีเสียงตอบรับมาสองครั้งนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้วภายใน สิบห้า วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ กดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมาสามครั้งนะครับ ว่ารถสตาร์ทติดนะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมท กดที่รูปรถนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ฟังก์ชันสั่งเปิดฝาท้าย ด้วยรีโมทครับ กดรูปรถสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นนะครับ กดรูปรถสองครั้งนะครับ เปิดท้ายนะครับ หนึ่ง สอง ทดสอบในกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมครับ ตอนนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับ เหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ ตอนนี้เราจะเอารีโมทออกห่างจากรถนะครับ กรณีที่ลืมปิดประตูหรือปิดประตูไม่สนิททั้งสี่บานนะครับ หรือรีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณจะมีเสียงเตือนสามครั้งนะครับ ว่ารีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ ครับ จะรีโมทวางไว้ด้านนอก กลับมาที่รถนะครับ ไม่มีรีโมทหรือว่าคนอื่นเข้ามาที่รถเราตอนที่เราไม่ได้ล็อกประตูหรือปิดประตูนะ เหยียบเบรกนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าระบบรถจะไม่ทำงานและไม่สตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง ตอนนี้ไม่มีรีโมทนะครับ นำรีโมทกลับมาที่รถนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ